จริงเราเตรียมตัวดีก่อนออกจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็หลังแข่งเสร็จตอนแรกเราคิดว่าเราแบบ ไม่มีสมาธิแล้วความกดดันไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วพอมานั่งคุยกับ โค้ชอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าความกดดันพวกนี้เราก็ผ่านมาหมดแล้วอะไรเงี้ยเราน่าจะ handle ได้ พอมองกลับไปคือ คิดว่าน่าจะวางแผนผิด เพราะว่า จากที่ดูเนี่ยคือไปซ้อมตอนแรกตัดสินใจไปซ้อมที่ประเทศอื่นใกล้ๆเคียงก่อน แล้วก็เข้าไปซ้อมที่สนามโอลิมปิก พอจะแข่งใกล้ๆโอลิมปิกทางสหพันธ์เขาบอกว่าเข้าไปซ้อมที่สนามแข่งจริงได้ แต่พอไปถึงเนี่ย เขามีเป้าจำนวนจำกัดอะค่ะให้ซ้อม แล้วก็เขาก็เลยบอกว่า จำกัดจำนวนการซ้อมของเราลงมา ทีเนี้ยพอเราเข้าไปในระบบโอลิมปิกแล้วเราเอาปืนออกมาไม่ได้แล้ว เราก็ต้องอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราพลาดตัวไหนซ้ำๆอย่างเงี้ยเราแก้ไม่ได้ คือเขากำหนดให้เรา ซ้อมแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราไม่สามารถซ้อมในวิธีการของตัวเองได้อะไรเงี้ยสำหรับโตเกียวแล้วนะคะ เพราะว่า 4 ปีมันค่อนข้างเร็ว แล้วก็qualify ยิงเป้าบินเริ่มเร็วมาก คืออีก 2 ปีก็เริ่ม qualify แล้วเงี้ยค่ะ ก็มันไม่มีเวลาให้มานั่งเสียใจคร่ำครวญอะไรอาวรณ์ก็ต้องวางแผนต่อไป
โอเคอยู่